สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง GC Podcast กับพวกเรา กวี
กวี
กวียอดนัก
ยอดนักเขียน
ยอดนัก
เขียน
ครับ
เขียน
ครับ
ครับ ผมนายปรเมศทองมีครับ รับบทเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ครับ ในวันนี้ผมก็จะพาผู้ฟังนะครับ มาร่วมวิเคราะห์บทเพลงที่ถือได้ว่าเป็นบทเพลงชิ้นเอกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ว่ากันว่าเมื่อมีการแสดงคอนเสิร์ตด้วยบทเพลงของคนคนนี้นะครับ เมื่อคอนเสิร์ตจบปุ๊บนะครับ ผู้ฟังก็จะลุกขึ้นปรบมือ และโห่ร้องด้วยความพอใจนะครับ บทเพลงนั้นก็คือ Symphony Number 6 นะครับ ของบีโธเฟนนะครับ แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาดำเนินรายการเพียงคนเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษถึง 2 ท่าน ที่ชื่นชอบในบทเพลงของ Symphony Number 6 นะครับ มาร่วมวิเคราะห์ไปกับพวกเรา สวัสดีครับคุณการคุณบิวครับ
สวัสดีครับ ผมกันนายวรกุลนำรักเสมอครับ
ผมบิวนายนชัยสุขศิริรัตน์กุลครับ
ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ กับหัวข้อการวิเคราะห์การบรรยายทั่วไปนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับศิลปินอัจฉริยะด้านดนตรีคีตกวีหูหนวกนะครับ ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ถึงถ้าพูดถึงยุคดนตรีคลาสสิกนะครับ เราต้องนึกถึงลุดวิกแวนบีโธเฟนนะครับ
ใช่ครับบีโธเฟนเขาเกิดวันที่ 16 ธันวาคมในปี 1770 ครับ และเขาได้เสียชีวิตลงในวันที่ 26 มีนาคมปี 1827 ครับ
โหเขามีอายุแค่57ปีเองเหรอครับ
ใช่ครับผมบีโธเฟนเนี่ยเขาเป็นคีตกวีและนักเปียโนชาวเยอรมัน เขาเกิดที่เมืองบอนประเทศเยอรมนี เขาเป็นตัวอย่างของศิลปินยุคจินตนิยมผู้โดดเดี่ยวครับ และผู้คนในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่เข้าใจแนวดนตรีของเขาครับ ซึ่งแนวดนตรีของเขาเนี่ยจะถูกเรียกว่าแนวดนตรีคลาสสิกครับ ที่ในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีผู้ใดรังสรรค์ออกมา แต่และผู้คนเนี่ยก็บอกกันเป็นสิ่งเดียวกันว่าเป็นแนวดนตรีที่แปลกแยกครับ
ครับ โดยบีโธเฟนนะครับ เป็นลูกชายของนักร้องประจำราชสำนักแห่งกรุงบอนชื่อว่าโยฮัน แล้วมีแม่ชื่อว่ามาเรียแมกดาเลนาครับ ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวยากจนครับ พ่อเป็นนักร้องขี้เมา โยฮันได้พยายามปั้นบีโธเฟนให้เป็นโมซาร์ทคนที่สองเพราะว่าเขาต้องการให้บีโธเฟนเนี่ยเลี้ยงดูครอบครัว ในวัยเด็กอ่ะบีโธเฟนจึงถูกฝึกเปียโนอย่างหนักในตอนอายุ 4-5 ขวบครับ ถ้าเกิดเล่นไม่ได้จะถูกทำโทษด้วยนะครับ
ฮ่า มันก็แปลกใจเหมือนกันนะครับที่ว่าศิลปินที่โด่งดังเกือบทุกคนเนี่ยย่อมมีจุดเริ่มต้นจากความยากจนเสมอเลยครับ
ใช่ครับแต่ว่าบีโธเฟนเขาก็ยังรักในดนตรีนะครับเพราะว่าเขามีปู่ของเขาเป็นไอดอลปู่ของเขาเป็น นักดนตรีประจำราชสำนักเหมือนกันครับ โดยเขาได้เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 11 ขวบครับบีโธเฟน
โหเก่งเกินไปแล้วนะครับบีโธเฟนเนี่ยแล้วเขาทำงานอะไรเหรอครับ
เขาเป็นนักออร์แกนครับ เขาเป็นนักออร์แกนในราชสำนักครับ เป็นผู้ช่วย โดยบีโธเฟนน่ะได้เข้ามาทำงานในปี 1792 ครับ โดยบีโธเฟนได้มีผลงานต่อหน้าโยเซฟไฮเดนที่เป็นปรมาจารย์ดนตรีในยุคนั้นเลยครับ แล้วก็ทำให้ไฮเดนนั้นทึ่งในความสามารถและรับเขาเป็นศิษย์ในปี 1795 ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับบีโธเฟนเนี่ยก็จะได้แสดงผลงานเพลงและเริ่มสร้างชื่อเสียงในฐานะนักประพันธ์ดนตรี อย่างเต็มตัวครับทำให้ผลงานเพลงในยุคแรกของบีโธเฟนเนี่ยจะคล้ายคลึงกับดนตรีของไฮเดนและโมซาร์ทครับ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของบีโธเฟนอยู่ทำให้เขาเนี่ยได้รับการยอมรับจากสาธารณชนอย่างรวดเร็วครับ
โอ้แต่ผมรู้มาว่านะครับหลังจากที่เขาได้รับการยอมรับเนี่ยบีโธเฟนเขาก็เริ่มแต่งเพลงแหกกฎทางด้านดนตรีนะครับแล้วก็ออกนอกรีตมากขึ้นเขามีแนวคิดที่จะเป็นนักปฏิวัติในทางด้านดนตรีและความคิดทางสังคมโดยเขาเนี่ยจะสอดแทรกความรู้สึกนึกคิดและก็อารมณ์ของตัวเอง ลงในดนตรีซึ่งไม่ใช่วิสัยในยุคของคลาสสิคอลจะเป็นแนวยุคดนตรีขั้นสูงแต่สิ่งที่บีโธเฟนกำลังทำนั้นกำลังเป็นการพลิกโฉมหน้าดนตรี แบบใหม่นะครับและทำให้นักวิชาการด้านดนตรีเนี่ยต้องตั้งชื่อ ยุคดนตรีขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่ายุคโรแมนติกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับบีโธเฟนเนี่ยถือว่าเป็นคุณบุคคลที่สุดยอดมากคนหนึ่งเลยครับในประวัติศาสตร์ที่มีความประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดาครับ
ครับ โดยบีโธเฟนเขามีผลงานซิมโฟนีทั้งหมด 9 บทนะครับ โดยแต่ละบทจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง โดยซิมโฟนี number 5 number 6 number 7 และ number 9 จะเป็นซิมโฟนีที่โด่งดังและเป็นที่นิยมมากครับของเขา
อืมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึง Symphony No. 6 นะครับของ Ludwig van Beethoven เรามาต่อกันที่การวิเคราะห์เนื้อร้องของ Symphony No. 6 กันดีกว่านะครับ Symphony No. 6 นะครับมีชื่อว่าบทเพลงแห่งธรรมชาติหรือที่เรียกกันว่า Pastoral in F Major ซึ่งบทเพลงนี้เป็นการบรรยายถึงความงดงามของชนบทและธรรมชาตินะครับ
ครับ เพราะว่าคำว่า pastoral เนี่ยจะหมายถึงทุ่งหญ้าหรือว่าชนบทครับ เป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นเมื่อเขาได้ไปเยือนท้องทุ่งในสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปครับ แล้วก็ชาวบ้านจะได้มีส่วนร่วมกับเพลงนี้ แล้วก็ได้เจอในชีวิตประจำวันครับ
โอ้
ใช่แล้วครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเบโธเฟนเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเขารักธรรมชาติอย่างมากครับ แล้วก็เขาชอบเดินทางจากนครเวียนนาเนี่ยที่เขาอาศัยอยู่เกือบตลอดชีวิตเนี่ยไปพักผ่อนที่ชนบทบ้างครับ แล้วเขาได้เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนเขาเกิดความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับเพลงที่เขากำลังจะแต่งครับ ว่ากันว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเบโธเฟนเคยเดินลัดทุ่งนานะครับแล้วก็ร้องเพลงเสียงแหลมครับจนอีกาเนี่ยตกใจบินหนีไปเลยนะครับ
ถึงกับอีกาตกใจบินหนีนี่ต้องแหลมขนาดไหนครับเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
โอเคครับแล้วรู้กันไหมครับว่า Symphony Number 6เนี่ยจะมีการแบ่งช่วงเพลงออกเป็น5ช่วงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ Symphony Number 6 นี้จะแบ่งเพลงออกเป็น 5 ช่วงนะครับ โดยปกติอาจจะมีแค่ 4 ช่วงเท่านั้นครับ เป็นเพลงที่ special สุดๆไปเลยครับ
อืมแล้วก็ไม่ทราบว่าคุณกันกับคุณบีชอบช่วงไหนกันมากที่สุดครับ
ผมชอบช่วงที่ 1 ครับ ช่วงที่ 1 จะมีชื่อว่า Allegro ma non troppo ครับ หรือว่าเรียกว่าความปิติฉับพลันต่อการที่ได้มาเยือนท้องทุ่ง
อืม
เป็นการที่เขามีความสุขกับการไปเยือนชนบทครับ โดยมีทุ่งนาสีเหลืองทอง แล้วก็เขาที่เขียวชอุ่ม ปุยเมฆสีขาว แล้วก็มีแดดที่สาดส่องลงมาครับ โดยแดดเนี่ยจะเป็นแดดอ่อนๆ ไหนเรามาลองฟังเพลงท่อนที่ 1 กันสักเล็กน้อยนะครับ
โหเมื่อกี้นี่ตอนที่เปิดเพลงถึงจะแค่แป๊บเดียวนะครับผมรู้สึกได้ถึงทุ่งนาอันกว้างใหญ่เลยนะครับเบโธเฟนเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ
ใช่ครับ เมื่อเริ่มเปิดเพลงเราจะได้ยินเสียงเพลงเบาๆ สบายหูทำให้เราเพลิดเพลิน แต่ก็มันต้องมีความตื่นเต้นเข้ามา เพราะว่าให้เราเกิดความสนุกสนานไม่เบื่อกับเพลง เมื่อฟังแล้วจะเห็นว่ามันมหัศจรรย์ครับธรรมชาติเนี่ยแล้วก็ดนตรีจะสบายเหมือนได้เราท่องเที่ยวไปในธรรมชาติ ไม่น่าเบื่อ เสียงดนตรีจะทำนองสลับแบบนี้ไปมาตลอดครับ แล้วเมื่อใกล้จบจะมีเสียงลากยาวเหมือนสื่อว่ามันใกล้จะจบท่อนนี้แล้วครับ เมื่อเราได้มาวิเคราะห์เพลงนะครับ เราจะเห็นว่าจังหวะของเพลงอ่ะจะเปิดด้วยซูนเบาๆในโน้ตที่ต่ำ และหลังจากนั้นวิโอลาจะค่อยๆเล่นเป็นธีมขึ้นมาครับ แล้วบทเพลงจะเร่งขึ้น เครื่องดนตรีก็จะเข้ามาสมทบ แล้วก็เมโลดี้จะกลายเป็นเมโลดี้เศร้าๆ ก่อนที่ช่วง Development จะเปิดด้วยการเล่นวงออร์เคสตราพร้อมกัน จะเกิดความกระฉับกระเฉงของเพลง แล้วก็เมื่อเข้าสู่ไคลแม็กซ์ Recapitulation วงจะเริ่มธีมที่ 2 แล้วปิดด้วยท่อนคอร่าเป็นเสียงเครื่องเป่าเบาๆ แล้วก็จะเงียบๆลงครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยชอบท่อนที่ 3 ครับ ท่อนนี้มีชื่อว่า Allegro Attacca ครับ หรือที่เรียกกันว่าการเต้นรำที่แสนสนุกของชาวนาครับ ซึ่งท่อนนี้เนี่ยจะทำให้เห็นถึงความสนุกสนานของวิถีชาวนาเมื่อถึงยามว่างครับ หรือว่ายามที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วครับ ทุกคนจะมาล้อมวงร้องรำทำเพลงกัน แล้วก็ จนความเหนื่อยล้าเนี่ยหายจากการทำงานเลยครับ โดยเราจะมาลองฟังท่อนที่ 3 กันสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
โอ้โฮผมมีรู้สึกได้อีกแล้วนะครับถึงว่าชีวิตเหล่าชาวนาเนี่ยกำลังมีความสุขกับการเฉลิมฉลองหลังการทำงานอันเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันกันนะครับ
ใช่แล้วครับผมฟังครั้งแรกเนี่ยให้ความรู้สึกต่างจากบทแต่ละบทไปในแต่ละช่วงของดนตรีนะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าผ่อนคลายแต่ว่าพอถึงท่อนหนึ่งเนี่ยกลับรู้สึกว่าสนุกสนานขึ้นเมื่อได้ลองหลับตาฟังเนี่ยกลับเห็นภาพผู้คนเต้นรำอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆครับที่มีแต่ความสุขห่างไกลความวุ่นวายเมื่อได้ยิ่งฟังเนี่ยกลับรู้สึกว่าอยากเต้นตามเสียงเพลงที่บรรเลงออกมาครับเหมือนได้ทิ้งความเหนื่อยล้าทั้งหมดของวันนั้นไปเลยครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยจะเปิดด้วยเครื่องสายที่ทำนองเต็มไปด้วย short note ครับอย่างรวดเร็วทำให้รู้สึกตื่นเต้นก่อนเข้าสู่ช่วง section ของโซโล่คลาริเนตครับซึ่งมีการนำเสนอธีมที่2ครับ ของท่อนนี้จากนั้นเนี่ยจะมีการย้อนกลับ4ไปเล่นธีมเปิดแล้วก็ธีมที่2อีกครั้งครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายมาร์ช ก่อนจะจบลงด้วยโคด้าที่มีความยิ่งใหญ่อีกด้วยครับ
อืมแต่ผมรู้มาว่านอกจากท่อนที่1แล้วก็ท่อนที่3ยังมีท่อนที่2ที่แสดงถึงความสวยงามของป่าไม้ที่มีลำธารเล็กๆไหลผ่านแล้วก็ท่อนที่4แสดงถึงพลังงานของธรรมชาติที่น่ากลัวแล้วก็สุดท้ายท่อนที่5จะแสดงให้เห็นถึงฟ้าหลังฝนที่ให้ความอบอุ่นและสบายใจแก่ผู้ฟังอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับตัวบีโธเฟนเนี่ยอยากแสดงให้เห็นว่า Symphony No. 6 เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพลงครับแต่ว่าเป็นตัวแทนของสื่อเรื่องราวของเหล่าชนชั้นชาวนาที่มีเรื่องราวที่เผชิญเหตุการณ์มากมายในชีวิตครับทั้งสนุกสนานหวาดกลัวอบอุ่นในตอนท้ายเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ผ่านไปแล้วครับ
อืมทั้งสองท่อนเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
อืม
ในวันนี้นะครับพวกเราได้มาฟังคุณกันกับคุณบิวพาพวกเรามาร่วมกันวิเคราะห์เพลง Symphony No. 6 แบบจุกๆตลอดทั้งรายการทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบีโธเฟนเองเขาก็เป็นคนที่มีชีวิตที่ผ่านความยากลำบากมามากมายเลยนะครับทั้งโดนพ่อตัวเองบังคับโดนลงโทษผลงานก็ไม่เป็นที่ยอมรับแถมเขาเองยังหูหนวกสนิทอีกแต่เขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะ แต่งกวีเพลงต่อไปโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกถ่ายทอดออกมาจนเกิดเป็นยุคคลาสสิกและต่อมาก็กลายเป็นแนวเพลงโรแมนติกที่เรารู้จักกัน สุดท้ายเขาก็ได้สร้างบทเพลงที่โด่งดังออกมาได้ถึง 9 บท อย่างพวกเราหยิบมาวิเคราะห์กันในวันนี้ก็มีความโดดเด่นกว่าบทอื่นๆ เพราะว่ามีถึง 5 ช่วงจังหวะเพลงด้วยกันนะครับ แต่ละท่อนก็ยังให้เรื่องราวที่แตกต่างกันไปอีกด้วยใช่ไหมครับคุณกันคุณบิว
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
อืม
โดยผมมีข้อเสนอแนะนะครับคือว่าดนตรีอ่ะเมื่อผมได้ฟังแล้วอะผมรู้สึกว่ามันเพลินครับแล้วก็แต่ว่ามันมีบางช่วงที่มันไม่ต่อเนื่องครับมันทำให้รู้สึกติดขัด
ใช่แล้วครับแต่ว่าผมก็ชื่นชอบ Symphony No. 6 นะครับ เพราะว่าการเล่าเรื่องผ่านการทำนองเพลงเนี่ยบทเพลงที่เขาก็เราบอกเล่าสิ่งต่างๆที่เขาได้เดินทางและพบเจอสิ่งต่างในเมืองชนบทนี่ครับ
อืมและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์บทเพลง Symphony No. 6 ของพวกเราในวันนี้นะครับ หากผู้ฟังทางบ้านชื่นชอบการวิเคราะห์ของพวกเรา ฝากกดติดตามพวกเราและเจอกันใหม่ EP หน้า ว่าเราจะหยิบยกบทเพลงหรืองานศิลปะหรืองานชิ้นไหนมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ